มีหนึ่งเรื่องราวตำนานเล่าขานเวลาช้านานได้โปรดฟัง กระต่ายตัวน้อยเฝ้ามองดวงจันทร์ที่เดินทุกวัน สวยงาม โอจันทราดวงดาราส่องลงมาฉันเชิดชายฝัน ไป จะวันหนึ่งจะวันใดจะไขว่และคว้ามา มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน จะต้องเจ็บกี่ครั้งและต้องเจ็บอีกครั้ง No No สิ่งเดียวที่รู้คือในตอนนี้ จะกี่วิธี จะขึ้นไป กระต่ายตัวน้อยไม่คอยความฝัน เมื่อสิ่งที่หวัง ยังห่างไกลสวยงาม โอจันทราดวงดาราส่องลงมาฉันเชิดชายฝัน ไป จะวันหนึ่งจะวันใดจะไขว่และคว้ามา มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้ง ตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน จะต้องเจ็บกี่ครั้งและต้องเจ็บอีกครั้ง No No โอ้วันว ของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำยังไงจะคว้ามาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำอย่างไรจะคว้ามาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำอย่างไรจะคว้ามามันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝันและในตอนสุดท้ายจะตายเพื่อสิ่งนั้น แต่ฉันก็จะยอม
ก็วันนี้เป็นเกมที่ ยอมรับนะครับว่าเป็นเกมที่ยากสำหรับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเรื่อง คุณภาพของทีมของบุรีรัมย์นะครับแน่นอนว่าเขามีผู้เล่นที่มีคุณภาพแล้วก็ ผมไม่ได้บอกว่าเขามีคุณภาพมากกว่าเรานะครับ แต่แน่นอนเรื่องประสบการณ์นะครับใน การที่วันนี้ เป้าหมายเขาคือแชมป์นะครับเขาต้องรายละเอียดในการเล่นอะไรต่างๆของทีมเขาเนี่ยค่อนข้างจะโชว์ให้เห็นว่าคุณภาพคืออะไรนะครับ แล้วก็เราก็มาเสียกันง่ายด้วยนะครับในช่วง ต้นครึ่งเวลาแรกทำให้ทุกอย่างมันรวนไปหมดนะครับ แล้วก็เราก็พยายามจะแก้เกมเพื่อเอาประตูคืนนะครับ ก็เป็นอะไรที่ยากครับ เพราะว่าไม่แค่จะเก็บบอลก็เป็นอะไรที่ยากแล้วนะครับ เมื่อเจอกับบุรีรัมย์เป็นทีมที่มีคุณภาพจริงๆก็นัดหน้าครับเราเจอต้องไปเยือนปตทกับชลแล้วก็เปิดบ้านพบชลบุรีเราต้องกลับมาให้ได้นะครับ ผมก็ยังเชื่อนะครับว่าถ้าเรายังพัฒนาทีมได้ต่อเนื่องอย่างนี้เนี่ยอนาคตเราต้องชนะบุรีรัมย์ได้แน่นอนนะครับ
ครับเป็นที่น่าเสียดายนะครับวันนี้แพ้นะครับแพ้บุรีรัมย์นะครับซึ่ง จริงๆแล้ววันนี้ผมคิดว่าวันนี้ เรากับบุรีรัมย์ใครเล่นพลาดน้อยสุดจะเป็นฝ่ายชนะตอนนี้เพลินเราผมว่าเราเล่นพลาดค่อนข้างเยอะนะครับผิดจากเกมที่แล้วนะครับสะดุดไปนิดนึง นะครับแต่ว่าถามว่าทุกคนสู้ไหมทุกคนสู้ละ นะครับวิ่งใส่แล้วก็ยิ่งมาโดนใบแดงนะครับช่วงต้นเกมครึ่งหลังก็ทำให้งานยากลำบากขึ้นนะพอดีว่าเราเล่นไปเข้าทางบุรีรัมย์ด้วยเราเสียก่อนแต่พอเสียก่อนบุรีรัมย์ก็เลยแพ้เกมพอแพ้เกมก็ลำบาก นะครับแต่ว่าผมคิดว่า โอกาสหน้าต้องให้ดีกว่านี้นะครับเพื่อทีมแล้วก็เพื่อแฟนบอลด้วยนะครับ
มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร